สวัสดีครับเพื่อนๆมิตรรักแฟนชมครับ เพื่อนๆกำลังให้เกียรติติดตามรับชมช่อง YouTube หัวใจมีตีน Ontheway ครับผม ผมอยู่ที่จังหวัดอุบลราชธานีนะครับ เช้าวันนี้เป็นเช้าวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม สองห้าหกสี่ นะครับ เริ่มเดือนเมษายนนะครับ สิ้นมีนาก็จะเริ่มเดือนเมษาดอกคูณข้างทางนั้นก็เริ่มผลิดอกแล้วนะครับ สีเหลืองสวยงามครับ ถ้าถนนเส้นไหนมีต้นคูณนะครับ ช่วงนี้ก็จะออกดอก ให้ความสวยงามให้ความสบายตานะครับ เช้านี้แดดค่อนข้างแรงครับ ผมเดินทางไปทำงานนะฮะแล้วก็ จะมา UPDATE การก่อสร้างอุโมงค์ที่จังหวัดอุบลราชธานีนะครับ จังหวัดอุบลเป็นอีกจังหวัดหนึ่งที่รถติดมากๆนะครับ การสร้างอุโมงค์ก็คงจะเป็นทางออกและก็ทางแก้ไขที่ดีในการแก้ปัญหารถติดนะครับ ไปรับชมนะครับเพื่อนๆว่าขณะนี้เขาได้ก่อสร้างไปถึงไหนแล้วครับ วันนี้เรามาดูนะครับ การก่อสร้างถนน ที่อุบลราชธานีนะครับ ตลอดเส้นทางทั้งเมืองเลยนะครับ บางช่วงก็จะทำอุโมงค์ลอดนะฮะ คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปสั้นๆที่มา UPDATE ความคืบหน้า อุบลราชธานีเป็นเมืองใหญ่นะครับ รถติดมาก จำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องสร้างอุโมงค์นะครับ ในการลอดข้ามแยกไปนะครับ ช่วงนี้ชาวอุบลราชธานีก็ต้องใช้ความอดทนนะครับ เพราะว่าถนนก็จะถูกบีบให้เหลือแค่ ช่องจราจรนั้นน้อยลงนะครับ จากเหลือห้าเหลือหกเหลือสี่เหลือสองนะครับ นี่ต้นไทรใหญ่นะ ตรงนี้เป็นจุดพักของ คนขายพวงมาลัยนะครับ มีศาลมาตั้งอยู่ด้วยนะครับ ตัวนี้ก็เป็นจุดพักคนการก่อสร้างไปแล้วนะครับ ถ้าไปทางนี้ก็เป็นไปเขื่องในนะครับ
อำนาจอำนาจ
ไปอำนาจเจริญนะครับ ขออภัย ม่วงสามสิบอะไรประมาณนั้นแหละครับ เพลงบรรเลงก็คือเพลงควายน้อยควายแม่นะครับ โดยอาจารย์อ้นแคนเขียว นี่ครับ ตรงนี้จะเหมือนเสียงควายร้องนะ เหมือนแม่หายไง ก็ จะคอยแม่อยู่ทุ่งนาที่แห้งแล้งนะครับ ควายน้อยตัวนี้ นี่นะครับ เสียงร้องสำออย มีเสียงนกฮูก ทางขวามือนะครับ เป็นบริเวณการก่อสร้าง แสดงว่าทำหลายอุโมงค์เลยนะครับเนี่ยข้ามหลายแยกเลยนะครับ เมื่อกี้แยกยังกระโจนเยอะนี่
อันนี้
แยกเมื่อกี้ข้างหลังอ่า
เขาเอิ้นแยกหยังเนาะ ทางไปอำนาจ
ทางไปอำนาจหนึ่งแยกนะครับ
นี่ไง
แยกดงอู่พึ่ง นะครับตรงดงอู่พึ่งแล้วก็ตรงนี้ก็วโนรมนะครับ ทำยาวมาถึงวโนรมเลยนะครับ ในเพลงก็เป็นควายกำลังร้องหากันนะครับ ตรงนี้ก็สวนวนารมนะครับจะมีร้านกาแฟที่คลาสสิกอยู่ร้านหนึ่งนะครับ ถ้าวันไหนมีเวลาว่างจะมาถ่ายให้ดูนะครับเป็นร้านกาแฟที่ อยู่ท่ามกลางต้นไม้ใหญ่นะครับ นี่ขวามือนะครับ ช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงที่มีต้นไม้ใหญ่อยู่เยอะนะครับต้นยาง อนุรักษ์ไว้นะครับเป็นเรื่องที่ดีมากนะครับ จบคลิปอัปเดตการก่อสร้างอุโมงค์ที่ ตัวเมืองอุบลราชธานีนะครับขอบคุณทุกท่านที่ให้เกียรติติดตามรับชมครับสวัสดีครับ